สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ปัจจุบันครับ Honda Accord ได้เดินทางมาถึงเจเนอเรชันที่ 10 แล้ว บนขุมพลังที่มีให้เลือก 2 รูปแบบ คือเบนซิน 1.5 Turbo และเบนซิน 2.0 ไฮบริด และล่าสุดครับ Honda ประเทศไทยก็มีแผนเตรียมเปิดตัวเจเนอเรชันที่ 11 เช่นกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ปรากฏภาพรถพรางตัวทั้งคันทดสอบวิ่งในประเทศไทยที่กรุงเทพมหานคร โดยใช้ป้ายทะเบียน TC 2354 กรุงเทพมหานครครับ หลังจากที่รุ่นนี้ได้เผยโฉมอย่างเป็นทางการครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกาและครั้งแรกในโลก เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2022 หลังจากก่อนหน้านี้ได้ปล่อยภาพ Official Teaser ออกมา ที่เผยเห็นความเปลี่ยนแปลงงานดีไซน์ให้ดูสปอร์ตขึ้นและเพรียวบางมากขึ้นกว่าเดิมครับ โดยจากข้อมูลจะพบว่าในสหรัฐอเมริกา Accord ถือว่าเป็นรถ D segment ที่ขายดีที่สุดมาตลอด 5 ทศวรรษ หรือ 50 ปีที่ผ่านมา และผลิตรถไปแล้วมากกว่า 12 ล้านคัน ตั้งแต่ปี 1982 ที่โรงงานในโอไฮโอ และหากจะพูดถึงสเปคคร่าวๆของ All New Honda Accord Generation 11 ที่มีแผนจะเปิดตัวในไทยนั้น จากข้อมูลเบื้องต้นจะพบว่าตัวรถจะมีขนาดและมิติตัวถังที่มีความยาว 4,970 มิลลิเมตร กว้าง 1,862 มิลลิเมตร สูง 1,450 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,830 มิลลิเมตร พร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว และยางขนาด 235/40 R19 ซึ่งเมื่อเทียบกับ Honda Accord รุ่นปัจจุบันก็จะพบว่ารุ่นใหม่จะยาวขึ้น 76 มิลลิเมตร ส่วนความกว้าง ความสูง และระยะฐานล้อจะเท่ากับรุ่นเดิมครับ สำหรับภายในห้องโดยสารของ All New Honda Accord Gen ที่ 11 จะมากับดีไซน์และการจัดวาง layout แนวเดียวกับ Civic FE และ Honda CR-V Gen ที่ 6 ครับ โดยเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ และมีการติดตั้ง Google Built-in เป็นครั้งแรกในหน้าจอกลางของ Honda Accord ด้วยครับ โดยหน้าจอกลางจะเป็นแบบสัมผัสขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้ว ซึ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ Accord เคยมีมา และรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ช่องชาร์จ USB Type C หลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และระบบเสียงคุณภาพจาก Bose พร้อมลำโพงถึง 12 ตำแหน่งครับ และสำหรับ All New Honda Accord Gen ที่ 11 ที่ทาง Honda ประเทศไทยมีแผนเตรียมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ คาดว่าจะมีขุมพลังให้เลือก 2 รูปแบบเช่นเคยครับ คือเบนซิน 1.5 เทอร์โบและเบนซิน 2.0 ไฮบริด สำหรับรุ่น 1.5 เทอร์โบจะมากับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Direct Injection Dual VTC ขนาด 1.5 ลิตร พ่วงกับเทอร์โบ ที่ให้พละกำลังสูงสุด 195 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 260 นิวตันเมตร ที่ 1,700 รอบถึง 5,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ขณะที่รุ่นไฮบริดจะมากับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Atkinson Circle ขนาด 2.0 ลิตร ที่ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ซึ่งเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะได้พละกำลังรวม 207 แรงม้า แรงบิด 335 นิวตันเมตร ที่ 0 ถึง 2,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ครับ นอกจากนี้ครับ ในด้านระบบความปลอดภัย ทาง Honda ได้ใส่เต็มมาครับ โดยได้ใส่ระบบ Honda Sensing ที่ทำงานผ่านกล้อง 2 ตัวที่มุมกว้าง 90 และ 120 องศา และยังมีระบบความปลอดภัยอื่นๆ อาทิเช่น ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบรายงานสภาพจราจร ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบรักษาระยะห่าง โดยทำงานตั้งแต่ความเร็ว 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนป้ายจราจร ระบบเบรกอัตโนมัติ และถุงลมนิรภัย 10 ตำแหน่งเป็นต้นครับ และสำหรับแผนเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ทาง Honda ประเทศไทย มีแผนเตรียมจะเปิดตัว All New Honda Accord Generation ที่ 11 อย่างเป็นทางการในไทย ในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ โดยละเอียดทั้งหมดรวมถึงราคาจำหน่าย สามารถติดตามกันได้หลังจากนี้ครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบด่วนที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ